โครงการ Startup Sandbox เนี่ยของ True Lab เนี่ยก็เป็นการที่เอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาให้ทดลองทำจริงๆเลยนะครับเพื่อพิสูจน์ ความคิดว่าจะไปสู่ตลาดได้จริงหรือเปล่าครับคุณเล็ก
ครับ สิ่งที่สำคัญก็คือทำไมต้องเป็นเด็กจบใหม่ หรือทำไมต้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดสดใหม่ล่ะฮะ
จริงๆส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วได้นะครับแต่ว่าในหลายๆครั้งเนี่ย ธุรกิจใหม่การเริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยมันก็คือถ้าคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะติดกรอบความคิดเดิมเราก็คิดว่าจริงๆโครงการเนี่ยเราสนับสนุนตั้งแต่เล็กกลางใหญ่เลยหมายความว่าเราไม่ได้หมายความว่าคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วจะคิดสู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้แต่ว่าโครงการของเราเนี่ย เราก็มีความเชื่อว่า คุณเล็กคงเคยได้ยินว่ามีสตาร์ทอัพจากหนึ่งร้อยรายเนี่ยจะมีสำเร็จจริงๆสักห้ารายสิบรายแต่ถ้าเราไม่สร้างเอ่อเขาเรียกว่าต้นน้ำในการสร้างสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆเข้ามาเติมเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเราเองเราก็จะมีสตาร์ทอัพ หน้าเก่าๆหน้าซ้ำๆที่เอ่อเข้ามาเข้ามาคุยกันในทุกๆปีเนี่ยแต่ว่าถ้าเราอยากจะยั่งยืนในระยะยาวเนี่ยการเข้าไปที่ต้นน้ำแล้วก็ไปส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาทำธุรกิจ สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอย่างน้อยถ้าเราเข้าไปที่ต้นน้ำไปช่วยนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่จบใหม่เริ่มทำธุรกิจเร็วเนี่ยเขาสิ่งที่เขาได้ก็คือว่า เขาจะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เร็วด้วยถึงแม้ธุรกิจจะไม่สำเร็จแต่เขาจะไม่เหมือนเดิมนะครับเขาจะคิดแบบเถ้าแก่เขาจะคิดกำไรขาดทุนเขาจะเรียนรู้ความสำเร็จความล้มเหลวและที่สำคัญก็คือ เขาไม่ติดกรอบความคิดเดิมแต่ในแง่ของ True Incube เองที่สนับสนุนสตาร์ทอัพเนี่ยเราก็มีโปรแกรมรุ่นใหญ่ด้วยนะครับเพียงแต่วันนี้เราอาจจะพูดถึงโปรแกรมที่เรียกว่า Sandbox ที่เหมาะกับรุ่นรุ่นเด็กหน่อย แต่ว่ารุ่นใหญ่เราก็มีโปรแกรมสตาร์ทอัพที่เป็นทำต่อเนื่องทุกปีในการสนับสนุนและก็ลงทุนในในในซีรีส์ต่างๆซึ่งเป็นเงินกองทุนที่ไซส์ใหญ่ขึ้นครับ
ครับ ถ้าพูดถึงคำว่า Sandbox เนี่ยนะครับ ที่เป็นพื้นที่ให้เขาได้มาลองผิดลองถูกกันนะครับ คนที่จะมาร่วมงาน คนที่จะมาร่วมโครงการนะครับ เขาลองผิดลองถูกอะไรได้บ้าง แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้ Sandbox มันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมันควรมีอะไรอะ